วิธีเพิ่มขนาดตัวหนังสือใน LINE ให้ใหญ่ขึ้น เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้กดไปที่แอป LINE ต่อไปให้กดหน้าหลัก เสร็จแล้วนะครับให้กดการตั้งค่า ในหน้าของการตั้งค่า LINE นะครับให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาจนเจอเมนูแชทนะครับ ถ้าเจอเมนูแชทแล้วให้กดเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาที่หน้าของแชทได้แล้วนะครับ ให้มากดเลือกเมนูขนาดตัวอักษรตรงนี้เลย ต่อไปนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกเนาะว่า เราอยากจะปรับตัวหนังสือใน LINE ให้เล็กลงหรือว่าใหญ่ขึ้น มันก็จะมีระดับเนาะตั้งแต่เล็กกลางใหญ่แล้วก็ใหญ่มากนะครับ จากตัวอย่างเนาะผมปรับเป็นใหญ่มากแล้วกันนะครับ โอเคครับ เมื่อปรับตัวหนังสือตามที่ต้องการได้แล้วนะครับ ให้กดย้อนกลับในหน้าของแชท ในหน้าของการตั้งค่านะครับ ให้กดย้อนกลับ และกดไปที่แชท จากนั้นนะครับให้เลือกแชทใดแชทหนึ่งเนาะเพื่อที่เราจะทดสอบนะครับว่าตัวหนังสือที่เราปรับไปใหญ่ขึ้นหรือไม่กดไปเลยครับ นี่นะครับจากตัวอย่างตัวหนังสือในไลน์ปกตินะครับก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ดูนะว่าขนาดที่เพื่อนๆปรับเหมาะสมหรือไม่ ถ้ารู้สึกว่าตัวหนังสือใหญ่เกินไป ก็ปรับจากใหญ่มากให้เป็นใหญ่เนาะก็ไล่ระดับไปเลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากปรับขนาดตัวหนังสือในไลน์ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปตั้งค่าได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ